ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตกแล้ว คุณเป็นใคร เดี๋ยวก่อนดิ คุณเป็นใครอ่ะ อีกไม่นานผมก็จะได้ตัวแล้ว ภารกิจจะจบภายในสองอาทิตย์นี้ครับ แล้วเจอกันที่นัดหมาย รู้ไหม เวลาเราจะสัญญาหรือพูดอะไรไว้อะ มันก็ต้องควรทำให้ได้ สิ่งที่พูดไว้อะมันแบบ คนรอบข้างเขาที่ฟังอะ ไม่ได้ที่ได้พูดไว้อะ เขาจะรู้สึกแบบเสียความรู้สึก แล้วก็ผิดหวัง แล้วจำได้ไหมกี่ครั้งที่พูดอะไรไปอะ แต่มันก็ทำไม่ได้ไง จำที่ตัวเองพูดได้หรือเปล่า
อะไรอะ
ก็เท่าที่จำได้ ก็เห็นหลายครั้งนะ
แล้วอะไรบ้างอ่ะ
แต่ก็เคยบอกแบดเองหรือเปล่า แต่ตัวเองก็ทำนี่ว่าจะไม่ทำแล้ว เขาจะไม่ทำแล้ว
หมายถึงเรื่องอะไร
เขาจะไม่ทำนู่น จะไม่ทำนี่ แต่ก็ยังทำเหมือนเดิม ทั้งๆที่เคยบอกแบดว่าเวลาจะพูดอะไรคิดอะไรก็ขอให้คิดก่อน แล้วค่อยพูดออกมา
อือฮึ
ผิดหวังนะ พูดตรงๆ มันเสียความรู้สึกอะ มันผิดหวังด้วย
เขาขอโทษนะ ถ้าทำให้ผิดหวังทำให้เสียใจอะไรไม่รู้ดิขอโทษไปวีก็จะหายโกรธเขาไหม
ถ้าพูดขอโทษไปอ่ะ กับการกระทำที่ยังทำเหมือนยังขัดกับที่ตัวเองเคยพูดไว้อะ มันก็ยังเหมือนเป็นเหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็กลับมาขอโทษอีกแบบนี้
แล้วบีจะเอาไหม
ไม่ได้ต้องการอะไรหรอก จริงๆก็พูดหลายครั้งแล้วนะ ให้จัดการตัวเองไง คิดว่าที่ตัวเองพูดออกมามั่นใจแล้วว่าตัวเองจะทำได้ ทำได้แน่นอน ก็มองตัวเองว่าทุกๆวันก็คือวันธรรมดา ทำให้บีตลอดมา สม่ำเสมอตลอดอะ ไม่คิดว่าวันไหนเป็นวันพิเศษหรือวันอะไร ก็ดูอย่างวันนี้เนี่ยกี่
ทำไมอะ
กี่ปีกี่ร้อยปีถึงจะโทรมาหา เห็นไหม อืม เราจะมีอะไรจะพูดไหมในส่วนของบีบ้าง
ไม่ก็เขาผิดเองแหละถ้าบอกว่าเขาทำให้ผิดหวังหลายรอบแล้วแล้วแบบไม่รู้ดิ
ครั้งอื่นไม่รู้นะ
ผมทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้เรื่องอะไร แค่บอกว่าครั้งอื่นอ่ะไม่ได้รู้ ก่อนหน้าเนี้ยผิดหวังหรือเปล่า แต่ไม่ได้ถึงขนาดเนี้ย คิดว่าเขาเป็นไงตอนนี้
ก็เป็นหมีคนเดิมไง
แล้วบีมองที่ว่าเขาเป็นบีคนเดิมตลอดมาเนี่ย เขา มองบีแบบ
ทำไมอะเปลี่ยนไปเหรอเขาไม่เหมือนเดิมเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก เป็นความรู้สึกเฉยๆอะ ไม่ได้ไม่เหมือนเดิมอะ ทำไมบีมองเขาเป็นเหมือนเดิม แต่เขามองบีว่าบีทำให้เขาแบบที่พูดไปเสียความรู้สึกทำให้ผิดหวังอะ ทั้งๆที่เขาก็สม่ำเสมอกับบีตลอดนะ
ก็ใช่แหละเขาผิดเองเขามันไม่ดี
อยากได้คำตอบมากกว่านี้ที่ไม่ได้ต้องโทษตัวเองตลอดอะ
จะให้ว่าไงอยากได้คำตอบยังไง
คำตอบที่มันไม่ต้องทำให้คำตอบที่ไม่ต้องทำให้เขาแบบเป็นตัวของตัวบีแล้วก็เป็นตัวเขาก็เป็นตัวของตัวเขาแล้วก็ไม่ต้องทำให้มายืนคุยให้เสียความรู้สึกกันตรงเนี้ยมันแบบครั้งต่อไปที่จะไม่มีอีกอะ
เราเลิกกันไหมครั้งต่อไปไม่มีอีกเลยจะไม่ทำให้เสียใจแล้วไง
ทำไมมันง่ายจังอะทำไมมันพูดง่ายจังอะไม่เห็นบ้างเหรอเขาก็ไม่คิดนะว่าบีจะพูดคำเนี้ยสร้างมาด้วยกันแล้วทำไมต้องมาตัดด้วยคำง่ายๆแบบเนี้ย
ไม่อยากทำให้เสียใจอีกเลยไม่อยากทำให้ผิดหวังอีกด้วย
เขาไม่ได้ต้องการอะไรนะเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากบีนะที่เขาพูดตลอดมาก็คือเขาอยู่กับบีแบบนี้เขาก็ยังรักเหมือนเดิมงั้นเขาก็งั้นเขาขอปฏิเสธนะเขาไม่รับไม่เลิกเขาแค่อยากรู้ว่าบีจะทำได้ไหมที่บีก็เป็นตัวของบีนั่นแหละอยากให้เห็นเขาให้มากขึ้นแค่นั้นแหละบีทำได้ไหม
ไม่อยากรับปากอะ
บีคิดว่าเขาดีเขาดีพอไหมที่จะได้อยู่กับบีต่อ
บีไม่ผิดอะไรเลยเว้ยเขาน่ะเป็นคนผิดเองที่จริงก็ไม่ได้อยากเลิกหรอกก็เผื่ออืมเผื่อบีไปเจอคนที่ดีกว่าเขาไง
เขา เขาจะเจอใครตลอดมาที่เขาที่บีเห็นเขาอ่ะเคยเห็นเขาไปกับใครบ้างไหมทุกครั้งเลยน้อยมากๆนับได้ด้วยซ้ำแล้วตลอดมาที่บีแบบไปนู่นไปเล่นนู่นกับใครอันเนี้ยเห็นเขาต้องมาบ่นมาอันนี้ทุกครั้งไหมอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องสนใจเล็กๆน้อยๆแบบนั้นบีก็เนี่ยเป็นของบีเพราะเขาเข้าใจไงตั้งนานแล้วเขาไม่ได้บอกว่าต้องการให้บีผิดแค่ต้องการแค่บอกว่าให้ให้เราทั้งคู่ให้มันดีกว่าเดิมเขาไม่ได้ต้องการให้บีพูดออกมาหรอกว่าบีผิดอ่ะวันนี้มันก็ผิดหวังจริงอะแหละบีก็รู้นี่ว่าเขารักบีมากแค่ไหน
รู้
เขาสม่ำเสมอกับบีมากแค่ไหน
ขอหน่อยได้ไหมอ่ะขอโทษครับดีกันดีกันนะ
เขาจะไม่รับคำขอโทษนะเขารับแค่ให้มันดีกว่าเดิมเราสร้างด้วยกันมาความรู้สึกในตอนนี้มันปั่นป่วนไปหมดเลยแต่เขาไม่เคยคิดในหัวเลยนะว่าเขาจะอยากจะเลิกกับบีอ่ะเขาก็ยังเป็นเขาอยู่เสมอนะรักเหมือนเดิมนะเขาไม่ได้ขออะไรมากนะขอให้มันดีกว่าเดิมแค่นี้แหละ
รับทราบครับ
บีพูดอีกแล้วนะทราบครับนี่ก็คือ
อ่ะ อ่า
รับรับคำสัญญานะเนี่ยรับคำสัญญาใช่ไหมรับทราบครับเนี่ยโอเครับคำสัญญาแล้วนะ
ใช่ โอเคเขาจะเชื่อฟังบีเขาจะไม่ดื้อแล้ว
เขาไม่ได้จะสั่งคำสั่งอะไรหรอกไม่ต้องเชื่อฟังอะไร
เขาให้บีเอาไม้ฟาดเขาอยู่
เขาไม่ใช่กำลังละเขาใช้เหตุผลตั้งนานละ
เออ อ๋ออ๋อขอโทษค่ะอ๋อพอดีว่าเจ็บคอ
ไอทำไมอ่ะ คำสัญญาแล้วนะ
ทำไมอะบ้านปูเหรอ
อะไรนะ
ขอเปล่า
ไออ่ะเขา
เอา
เพิ่งงอมมาจะไปบ้านปูโถ
อะไรเขาบอกว่าไปจับปู
ใครจะมี ใครจะมีอารมณ์ตอนเนี้ย
เขาบอกว่าไปจับปู
เนี่ยเดี๋ยวบีก็ติดเล่นเนี่ยเล่นได้ ติดตลกเล่นอะไรได้แต่อยู่ในขอบเขตนะที่เขาเคยบอกขอบเขตที่จะที่ไม่ทำให้เราทั้งสองคนเสียความรู้สึกแก่กันอ่ะคงเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะ
อืมรับทราบคำสั่ง
ติดเล่นเขาไม่เคยติดเล่นเลยนะเขาจริงจังทุกครั้งเลย
อืม บีก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นตลอด
อืม เขาไม่เขาไม่เคยติดเล่นเลยจริง
ก็ไม่เป็นไรก็เขาไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็เล่นไปดิ
อ่ะก็บอกว่าไม่เคยติดเล่นไม่ไม่เคยติดเล่นเป็นคนจริงจังมากจริงจังตลอด
จริงจังก็ให้มาจุบหน่อย จุบเขาไปทั่ว
อุ้ย
แต่ก็ศอก
อ่ะ อะไรอ่ะไม่ด้วย
อ้าวแล้วรถนะ
ไม่เอาอยากไปกับแฟน
มันเสียค่าพาวนะ
ก็ช่าง เดี๋ยวเขาขอกับบี
โอเคดีมาก ดีจริง
โอเคปะโอ้ไม่ต้องผอแค่พันเดียวให้เขาไม่ได้หรอ
ยังไม่ได้พูดเลยว่าให้ไหมไม่ให้ แล้วว่าไงคุยตรงนี้เหรอ
แล้วจะไปไหนอะ
อ่าตรงนี้ก็ได้ว่าไง
ไปทะเลดีกว่าดูชุด
แล้วชุดหมีไม่น่าขี่มอเตอร์ไซค์นะ <laughs> ว่ามาค่ะ มีเรื่องอะไร
ยังไงตั้งแต่วันนั้นเขาได้คุยกับบีไหมอะ
ไม่เลยไม่ได้คุยเลยคุณแม่ก็ไม่อยู่
อืม ถ้าจะโกรธอะไร
ใช่มันดูจริงๆมันก็ไม่ได้เท่าไหร่เลยนะมันดูมันดู
อืมดูไม่มีเหตุผลเลยอะ
มันดูงี่เง่าเกินไปอะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่คุยแม่ก็ไม่คุยแล้วเขาก็ออกครอบครัวไปแล้ว
เนี่ยต้องต้องเราต้องไปคุยกับเขาบ้างว่าสรุปเขาจะเอายังไงแบบมันจะได้ชัดเจนไปเลยไง
งั้นบีงั้นบี งั้นบีก็ไปเรียกไปเรียกครับบ้านมาดิ
เขาน่าจะไล่เคสอยู่อะตำรวจอืมเขาว่าเออนั่นแหละ
แบทไม่ได้มีอะไรนะแค่ ลงโทษวันเดียวแล้วก็หายแค่นั้นก็ปกติก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเขาไม่โกรธเขาก็มาคุยด้วยได้แบทก็คุยด้วยได้แต่นี่เขาไม่เล่นไม่คุยกับแบทเลยแบทก็
อืม
ไม่รู้จะทำไง
ถามเขาเนี่ยแหละว่า
อืม
โปไม่ได้เป็นโปไม่ได้เป็นม้าตำรวจบาสแล้วเหรอ
อืมทำไมเขาทำงั้นนะ
อืมไม่รู้ดิเขาถามก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันดิก็แบบต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้คุยกันก็เลยบอกงี้
จริงๆจริงๆบีกับบาสก็ไม่ได้อะไรไม่ได้มีเรื่องอะไรนะ
ใช่ใช่ก็ไม่มีเรื่องอะไร
แล้วทำไมไม่คุยกันนะ
น่าจะเขาไม่คุยกับพี่เอง
อันนี้ อันนี้เขางงนะ
แล้วปกติอะเออบาสจะเรียกมาใช่ปะแต่บาสเรียกเขาว่าตาโปตาโปซ่อมรถหน่อยเออก็เขาก็พูดเขาเรียกอย่างนั้นก่อนอะไม่แล้วก็ซ่อมรถให้เขาปกติไงปกติเขาจะเรียกม้าไงแต่ถ้าจะออกจากครอบครัวหรืออะไรก็เอาชัดเจนไปเลยออกก็ออกไปเลย
อืม ก็เขาเล่นไม่พูดเลยอะไม่คุยเลย
อืมแล้วแบบนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันที่แบบเอะอะมีปัญหาก็แบบว่าจะออกประเทศจะไม่อยู่เหี้ยอะไร
เราคุยกันตกลงกันด้วยเหตุผล เริ่มไม่คุยกับแบดเองไงแบดก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่เขาแบบเออก็มีปัญหากันหลายครั้งแล้วไง
มันก็อยากให้มาคุยตอนนี้เลยนะ จบก็คือจบ ต่อก็คือต่อ มีลูกมันยากแค่ไหน
<coughs>
<laughs> เขาเขาเลี้ยงไว้ก็ได้เขาเลี้ยงไว้ก็ได้ไรเดี๋ยวเขาเลี้ยงเอง <laughs> เฮ้ย
ไส้วะ
ไฟไหม้เขาเขาพูดจริงนี่ อุ้ยบีมันจะโดนไฟ ถ้าบอกแล้ว มันเลยถึงขนาดนี้เลยไง เขาเลี้ยงได้ไม่เป็นไร <laughs> บีจะต่อยผมหน้าทิ่มเลย
ปั่นไส้
มันไส้อะไรอ่ะ
พูดอีกดิ พูดอีกดิ
อืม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  ของผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
บาสมานี่
ครับผม
แม่มันจะมาถามว่า บาสเป็นอะไรอะโกรธอะไรกันกับแบด
ว่าคือแล้วผมขอโทษเลยไงไอตอนนั้นผมเหินไอ้นี่ไงลำบูเข้าไปในอู่แล้วก็ชนหมอแบสตายเลยโดนแบ็คลิสพอแบ็คลิสพบผมก็ใจไงโดนเรื่องอะไร
ไอตอนน่ะแล้วมาขอโทษอ่ะ อันนี้ไม่เห็นนะ ไม่ได้ยินจริงๆ ก็ตอนนั้นก็เหลือหมอแค่คนเดียวไง แล้วทีนี้ที่จะพูดเนี่ยก็คือยังไงอะครอบครัวเนี้ย
ผมก็ยังอยู่นะแต่ก็หายโกรธแล้วที่ผมบอกผมก็อะไรไม่ได้ไงก็เลยก็พอมันง่ายไปก็บอกไว้แบบนั้นครับผม
แน่ใจเหรอว่าหายโกรธ
หายแล้ว
แล้วทำไมกับม้าไม่ม้าไม่เกี่ยวไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน เปลี่ยนสรรพนามกันพูดกันนะ
ผมไม่กล้าทักไงก็ ก็กลัวว่า ป้ายามดุอยู่ไง
ม้าไม่ได้เกี่ยวซะหน่อย
ก็ ก็ตอนที่เหินไปชนไง
เห็นบอกไม่ได้คุยกันเลยเหรอ คุยแต่แค่ซ่อมรถ
ใช่ใช่ไม่ได้คุย
เรื่องครอบครัวเลย
มันเป็นเพราะเราไม่คุยกัน
ไม่ไม่เลือกที่จะคุยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรที่เรียกมาคุยจะได้เข้าใจกันไงแบบเพราะว่าเห็นแบดบอกว่ามาร์ทบอกเออ เหมือนจะออกจากครอบครัวอะไรเงี้ย
ใช่ ก็เห็น
ก็เลยอยากเรียกมาคุยไง
ในทวิตอะ แต่จริงๆมันก็แบบ เอารวมกันไม่ได้หรอก เพราะว่า มันเป็นเรื่องของบาสกับป๊านะ เรื่องม้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะ แล้วเวลาเจอกันพี่บอกว่าไง บาสเรียกวีว่าไงอาโป
เออ
เงี้ยเหรอ
ใช่ก็เลยสงสัยว่าอืม
แล้วทำไมถึงกันนะ
ก็แบบบาสไม่เรียกม้าแล้วไงก็เรียกแต่โปก็แบบเออหรือว่าบาสแบบอยากจะออกจากครอบครัว
บาส คือแบบไหนอะ
จริงๆอะไรเงี้ย
ไหนอธิบาย
แต่คือความที่ผมโพสต์ในทวิตว่าออกจากครอบครัวผมก็เลยเรียกว่าช่างครับโอ
ใช่เราแบบเราห่างกันจนแบบคนอื่นเขาก็ว่า
มันไม่ได้ควรจะเกิดด้วยซ้ำ แต่ก็รู้นะว่าอารมณ์บาสยังไง เราจะถามเลยแล้วกัน จะอยู่ จะ จะอยู่ต่อหรือจะพอ
หยุดต่อครับ
<coughs> ไม่ได้อยากจะ มันจะควรยังไงอะ มันจะไง มันจะยังไงดีอะ ก็ต้องเข้าใจการทำหน้าที่ของป๊าด้วยนะ
ครับผม
ถ้าวันนั้นไม่ใช่บาสเป็นคนอื่นเป็นแก๊งป๊าก็ทำเหมือนกันแบล็คลิสต์
ผมขอโทษด้วยที่ผมทำแบบนั้นไป
ป๊าไม่สนหรอกว่ามันจะมาพูดตะคอกหรือตะโกนอะไรใส่ ถ้ามันด่าแบบโดนแบล็คลิสต์เงี้ย ป๊าก็ไม่สนหรอก เพราะป๊าแบล็คลิสต์ไปแล้ว ถ้าอยู่ต่อก็
นี้ถ้ามีอะไรก็ค่อยคุยกัน
อืม
แบบปล่อยไว้ยิ่งไม่เข้าใจกันอะ
อยู่ต่อมันก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ <coughs> ไม่ใช่แค่บาสนะ
ครับผม
ทั้งเราสามคนเลยอะ
ครับ
รับทราบค่ะ
ไม่ต้องพิเศษอะไรหรอกเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยกับสองตัวแถมอะสสมาชิก
เอาครอบครัวเรามีสองคน
ชุบแป้งกับไอ้นายอะ